ก็สวัสดี FC แฟนหวยทุกท่านนะ จากช่อง jorchtradramussdech หวยฟรีนะ คลิปนี้ก็มาดูเลขเด่นล่างกัน ที่ยังพอเดินอยู่นะ ก็เป็นเลขเด่น3ตัวมาตัวหนึ่ง วิธีคำนวณก็ง่ายๆเอาหลักหน่วยบนบวกหนึ่งของที่ ได้เท่าไหร่ก็เอาตัวท้ายมาเขียนลง 3ออกไป3 step เนาะอาจารย์ก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เอามาดูกันเลย เข้าแต่งวดเลขออก990แล้วก็ ล่างออก14เพิ่งเข้านะ เข้าก็ดูที่สูตรจะเดินต่อไหม เนี่ย0 0บวก1เท่ากับ1 2 3ก็ บวกเป็น บวก คือ3 step อะเลขเด่นล่างก็มี3ตัวเนาะ ผลปรากฏว่าเลขออก91เลข1ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ต่อมาเลขออก097ก็เอา7บวก1เท่ากับ890ผลปรากฏว่าเลขออก85เลข8ก็มานะ มาที่หลัก10ล่างนะก็ถือว่าโอเคนะ ต่อมา เลขออก757 7บวก1เท่ากับ7เท่ากับ890วันนี้มา2ตัวเลยมาทั้ง8ทั้ง9เลยนะ ก็เข้า ต่อมาเลขออก544ก็4บวก1เท่ากับ567เลขออก61ก็มาที่หลัก10ต่อมา979เอา9บวก1เท่ากับ10ก็เอาตัวท้ายมาเขียนลงเท่ากับ012ผลปรากฏว่าเลขออก09เลข0ก็มาที่หลัก10ล่าง ต่อมาเลขออก063เอา3บวก1เท่ากับ456เลขออกมา43เลข4ก็มาที่หลัก10ล่าง ต่อมา395 5บวก1เท่ากับ678ผลปรากฏว่าเลขออก79เลข7ก็มาที่ 10ล่างเนาะ งวดที่แล้วเลขออก0 6 0 3 3บวก1เท่ากับ4 5 6นะ ตัวไหนจะมาก็ส่วนตัวก็ชอบเลข4นะ งวดหน้า ก็ สูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะสูตรที่มันเห็นมันเดินอยู่ก็ เอามาให้ดูกันนะ คลิปนี้ก็ประมาณสัก3 4 5 นาทีเนาะ มันเพิ่งเข้าอ่ะ คือมันยังติดตัวหนึ่งอยู่นะ แต่เราก็รู้ไม่ออกตอนหวยยังไม่ออกเราก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าถ้าเรา พิจารณา ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมเนาะเพราะว่า ไม่มีใครรู้ว่าหวยมันออกอะไรเนาะ แต่ว่าถูกก็ ฟุกมากกว่าเนาะ <laughs> อาจารย์ก็ถูกตัวเดียวช่วงนี้ ก็ รอดูวันที่16แล้วกันว่ามันจะออกอะไร สำหรับคลิปนี้ก็ พอเท่านี้นะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะฮะ สวัสดีครับขอบคุณครับ